บ้าน แม่หมูพิมพ์ผกาไม่ต้องลุ้นอีกหลังเผลอหลุดสถานะนาย-ใบเฟิร์น บ้านอีกหลังที่โฮมี่จะพาไปแอบส่องนั่นคือบ้านของ หมูพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์ถามว่าเพราะอะไรน่าเหรอก็เพราะความ อบอุ่นความน่าทนุถนอมที่ออกมาจากตัวบุตรชาย น้องนายณภัทรยิ่งทำให้โฮมี่ยิ่งอยากเข้าไปใกล้บ้านหลังนี้ยิ่งนัก เพราะโฮมี่เชื่อว่าความอบอุ่นของบ้านช่วยให้ผู้อยู่อาศัย มีความสุขไม่ต้องหลังใหญ่ หลังโตแต่ถ้าเราสัมผัสมันได้และแสดงออกมา ให้คนอื่นได้เห็นด้วยบ้านหลังนั้นก็ถือว่าน่าอยู่มากมายแล้วบ้าน หลังนี้ก็เช่นกันงานนี้โฮมี่ยังมีมุมโปรดของน้องนายกับอุปกรณ์ดนตรีมา ฝากด้วยและมุมสวนของหมูไปดูพร้อมๆกันเลยจ้าและล่าสุดจะสิ้นสุดทางเพื่อนหรือเปล่าสำหรับคู่ของใบเฟิร์นพิมชนกหรือวิเศษไพบูลย์ กับนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ที่ตั้งแต่ได้เล่นภาพยนตร์คู่กัน ก็มีแฟนๆตามลุ้นตามเชียร์มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพราะคู่นี้ดูเคมีเข้ากันมากเหลือเกิน ยิ่งอยู่ด้วยก็ยิ่งน่ารักหลายคนรอลุ้นให้สิ้นสุดทางเพื่อนแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังยืนยันเสมอว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นเองล่าสุด 23 พฤศจิกายน ในรายการข่าว พิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ได้มีการพูดถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้ หลังจากที่ในรายการได้มีการพูดถึงผลงานชิ้นใหม่ของนางเอกสาว ที่เล่นประกบคู่กับวิน เมธวินโอภาสเอี่ยมขจรแล้ว ทางด้านนายต้องหลีกทางให้เลยรถเมย์เขาบอกนายณภัทรหลบไปหลีกทางให้คู่จิ้นคู่ใหม่ กรรชัย ใช่เหรอ ยิ้ม ลำใจจะพูดเดี๋ยวคนเคลี้ยงกระดูกงับอีกน่าเห็นไหมบอกนายไม่น่าจะเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้จะเป็นคู่จริงได้ไง วินก็เป็นบุตรชายนายก็เป็นบุตรชายคนโตเพราะฉะนั้นเนี่ยวินเนี่ยจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ไงรถเมย์ไม่ใช่คู่จิ้นแต่เป็นคู่จริงเหรอ กรรชัย อะไรเดี๋ยวให้เขาพูดเองดีกว่ามันหลุดปาก ยิ้ม รถเมย์แฟนคลับเขารอเฮนะเขา cheer up มานานแล้วกรรชัย แล้วจะรออะไรก็เฮดิ รถเมย์จริงปะกรรชัย ไม่รู้ไปถามเขาไม่รู้แล้ว แต่ก็ไม่รู้ไงผมอยากให้เป็นแบบนั้นนั่นแหละไม่รู้ไปถามเขาเองแองจี้ ถามใครก่อน กรรชัย ถ้าเป็นพี่พี่ถามฝ่ายชายนะครับสถานภาพมันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็ต้องไปถามเขาเองเดี๋ยว ตอนนี้เล้งกำลังจำหน่ายดีอยากจะอะไรอยากเฮก็เฮ ไม่รู้อย่าให้พูดมากเลยมีคนส่งไลน์มาแล้วหนึ่งอีกทั้งก่อนหน้านี้แม่หมูเตรียมรับขวัญว่าที่สะใภ้มีหลุดเคยจะให้คนหนึ่ง ซึ่งนายณภัทรก็ได้ออกมา โพสต์อินสตาแกรมพยอคลิปขณะคุยกับแม่หมู ซึ่งกำลังสะอาดเสื้อหนังตัวโปรดที่เก็บรักษามานานกว่า 27 ปี โดยมีความตั้งใจอยากมอบเสื้อตัวนี้ให้กับสาวที่ จะเข้ามาเป็นสะใภ้ของบ้านเสียงสมบูรณ์ เสื้อตัวนี้ตั้งแต่อายุ 23 ตัวนี้หวงมากบอกเลยว่าแม่เก็บไว้ไม่ยอมให้ใครตั้งแต่แม่ตัวเท่ามด และตั้งใจเก็บไว้ให้สะใภ้หัวเราะ รอไม่ไหวเคยจะให้แล้วแต่แขนเขายาวไม่พอ อุ้ย